สวัสดีครับพบกับผมนันทวัฒน์หอสกุลไทยครับ
และปอพิชยาภาธประสิทธิ์ค่ะ
วันนี้นะครับเราทั้งสองคนก็จะพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับเราในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม ครับ
ใช่แล้วค่ะ และเพื่อความสะดวกสบายของลูกค้าทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหาที่จอดรถ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการหลีกเลี่ยงในการเจอผู้คนนะคะ เราก็เลยได้หยิบยกงานมอเตอร์โชว์ค่ะ มาไว้ที่แห่งนี้นั่นก็คือเมกาบางนานั่นเองค่ะ รวมไปถึงนะคะ ข้อเสนอพิเศษเราก็มอบให้เช่นเดียวกันเหมือนกับงานมอเตอร์โชว์เลยค่ะ และวันนี้ปอกับพี่นันค่ะ ก็ได้หยิบยกมาอีกหนึ่งรุ่นด้วยกันนะคะ ที่น่าสนใจนั่นก็คือ BMW X หนึ่ง sDrive ยี่สิบ ดี M Sport รุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าความน่าสนใจแล้วก็จุดเด่นนะคะ ของรุ่นนี้มีอะไรบ้างค่ะ
ครับก็สำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับรุ่นนี้คือรุ่นยอดนิยมของประเทศไทยเราเลยทีเดียวนะครับบนท้องถนนเนี่ยเราจะเห็นรถยนต์รุ่นนี้เนี่ยวิ่งกันอยู่เยอะมากนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนื่องจากเป็นรถเล็กกระทัดรัดสามารถขับขี่ในเมืองและนอกเมืองได้ที่สำคัญนะครับรถยนต์รุ่นนี้ยังใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี ให้แรงม้าสูงถึง
อืม
หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า
ค่ะ
ความประหยัดนะครับ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะขับขี่ไปต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าขับขี่ในเมือง อันนี้ก็เรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ
ประหยัดน้ำมัน ใช่ครับส่วนเรื่องของชุดแต่งนะครับก็เหมือนเดิมเรายังใส่ชุดแต่ง M Sport ให้กับลูกค้าทุกท่านอีกด้วยครับผม
ค่ะ พูดถึงตัว M Sport นะคะ เดี๋ยวหลายๆคนอาจจะอยากเห็นแล้วนะคะ ว่าพอตัว M Sport เนี่ยเข้ามาอยู่ใน
อืม
BMW X หนึ่ง รุ่นนี้แล้วหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า
ครับรุ่นนี้นะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของตัวกระจังหน้ากันชนหน้านะครับรวมถึงสเกิร์ตซ้ายสเกิร์ตขวารวมถึงด้านหลังมาให้อีกด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นชุดแต่งใหม่ที่เรียกว่า M Sport นะครับ
ค่ะ
ล้อสวยไหมครับน้องปอ
สวยมากๆเลยค่ะนะคะ ก็ยังมี เอ่อ เขาเรียกว่าฐานล้อที่กว้างด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ในเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่อีกด้วย
รถคันนี้นะครับที่เราเห็นอยู่ก็จะเป็นรถขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับในแง่ของสมรรถนะการใช้งานในเมืองนอกเมืองเนี่ยแน่นอนว่าดีเลยทีเดียวครับ
ค่ะ อ๋อ ก็อย่างนี้ก็ขับขึ้นเขาได้นะคะ
สบายเลยนะครับ
เพราะว่าขับเคลื่อนล้อหลังก็มีแรงผลักดันถูกไหมคะแต่เขาบอกว่าในเรื่องของ
อืม ใช่ครับ
รุ่นนี้ที่เก็บสัมภาระนั้นเรียกว่าสุดยอดมากเลย
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า
จะเป็นจุดเด่นเลยนะครับ
ค่ะ
ก็สำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับสัมภาระด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นจุดขายของเขาเลย
ค่ะ
การเปิดของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปิดให้ดูนะฮะ
ได้เลยค่ะ ว้าว
อ่า
นี่ค่ะ นี่ก็คือภายในนะคะ ทางด้านที่เก็บสัมภาระนะคะ ของรุ่น BMW X หนึ่ง รุ่นนี้นั่นเองค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ รุ่นนี้นะครับพื้นที่สัมภาระจะสามารถบรรจุได้ถึง ห้าร้อยห้า ลิตรเลยทีเดียว ลองนั่งดูดูไหมฮะ
ลองได้ค่ะ เอ๊ะ แต่ปกติเขาไว้เก็บของไม่ใช่เหรอคะ
เชิญเลยเชิญเลย <laughs>
อันนี้เราเอามานั่งใช่ไหมคะ
ต้องลองนั่งนะครับ
อ่า
ทีนี้มันจะมีอีกหนึ่งเรื่องก็คือเบาะของเขาเนี่ยสามารถปรับพับได้ปูเรียบไปเลยนะครับ
กว้าง ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า
ในกรณีที่ลูกค้านะครับมีการตีกอล์ฟนะครับ เราจะมีถุงกอล์ฟไซส์ใหญ่ๆเนี่ยเราสามารถวางเอาไว้แล้วก็สไลด์ใส่เข้าไปข้างในได้เลย
ค่ะ ค่ะ ก็เก็บได้เลยนะคะใครที่บอกว่าชอบตีกอล์ฟอยู่แล้ว
นะครับ
ขับเอ็กซ์
อืม
หนึ่ง ไปก็ใส่ของได้จุสัมภาระได้เยอะมากทีเดียว อันนี้บอกก่อนนะคะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมทุกท่าน ใครที่บอกว่าเห็นปอนั่งอยู่แบบนี้นะคะ ปอสามารถขึ้นไปนอนได้ด้วยนะ <laughs> ค่ะ
ใช่เลย ถูกต้องเลยครับ และจุดที่ทุกคนจะเป็นห่วงว่าผู้หญิงเนี่ยจะปิดยังไงฝากระโปรงท้าย
ปกติปอก็จะแบบโอ๊ย แบบถือของหยิบไม่ถึงอะไรแบบนี้นะคะ
อ่า ครับผม
อันนี้ก็ง่ายมากๆเลย ปุ่มเดียวค่ะ เรียบร้อย นี
เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว
่
สามารถใช้งานได้อย่างครอบคลุมชีวิตประจำวันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และที่นอกเหนือไปจากนี้นะคะ หลายๆคนอยากทราบแล้วค่ะว่าราคาและสิทธิพิเศษนะคะ ที่เรียกว่าหลายคนเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยของรุ่นนี้นะคะ
อืม
จะน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวให้พี่นันไปบอกราคากันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ ครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับ BMW X หนึ่ง sDrive ยี่สิบ ดี M Sport คันนี้นะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่ สองล้านห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และที่สำคัญครับ ในงานมอเตอร์โชว์นี้นะครับ จะได้รับ บี เอส ไอ Upgrade เป็น สิบ ปีด้วย
โอ้โหเยอะมากค่ะ
นะครับ รวมถึงจะได้รับนาฬิกา Garmin หนึ่งเครื่อง และที่สำคัญประกันภัยชั้นหนึ่งเราก็ยังมีให้ลูกค้าอยู่เหมือนเดิมเช่นกันนะครับ
ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถมาพบกับพวกเราได้นะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายขาย BMW German Auto ค่ะ หรือว่าจะติดต่อเข้ามาที่โชว์รูมของเราก็ได้นะคะ ถึง สาม สาขาด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาบางนา สาขาแจ้งวัฒนะ หรือว่าสาขาพัทยานะคะ รวมไปถึงข้อเสนอสิทธิพิเศษเราก็ให้เหมือนกับงานมอเตอร์โชว์เลยค่ะ แล้วก็มาพบกับพวกเราได้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ